โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการออกแบบหน้า Line Notify Setting นะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ใช้สำหรับการตั้งค่าการส่งข้อความไปทาง Line นะครับก็คือจะอยู่เมนูที่ สาม นะครับ ถัดจากหน้า Drawer นะครับเรามาดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับว่ามี control อะไรบ้าง สีขาวๆพื้นหลังตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ Material Card นะครับ แล้วก็มี Material Label แสดงข้อความ Line Notify Setting ตรงนี้ ด้านล่างถัดมานะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวสวิตช์สำหรับเปิดปิดฟังก์ชันการส่งข้อความผ่าน Line Notify เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น Material Message Box นะครับทั้งหมดเลยตรงนี้เนาะ แล้วก็มีตัวปุ่มสำหรับการโชว์แล้วก็การ ซ่อนนะครับตัว Access Token ของ Line นะครับ ปุ่มด้านล่างสุดนี้ก็ใช้สำหรับการตั้งค่านะบันทึกการตั้งค่านั่นเองเนาะ โอเคครับ ต่อไปก็ให้เราเปิดโปรเจกต์เดิมของเราขึ้นมานะครับ ต่อจากเลคเชอร์ที่ผ่านมาเราได้เสร็จสิ้นในส่วนของหน้า drawer แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้า Line Notify ตรงนี้เราจะมาทำงานในส่วนของ แท็บเพจสามนะครับ ผมจะทำการลากตัว Property Window มาใกล้ๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะทำการ Copy ตัว Material Card ตรงนี้นะครับ พร้อมกับ Material Label เนาะ เพราะว่าหน้าตาจะคล้ายกันนะ Copy มาเลยนะครับ Ctrl C มาได้นะครับผม ตรงนี้ Copy มาวางตรง แท็บเพจสามได้เลยนะครับ Copy มาวางปุ๊บก็ทำการ จัดวางได้ตามต้องการนะครับตรงนี้ เปลี่ยนข้อความด้านในนะครับเป็น Line Notify Setting ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะมีในส่วนของ Switch ผมก็จะ search คำว่า Switch แบบนี้นะครับ ลากลงมาบนฟอร์มเลยนะครับ ถ้าพื้นหลังเป็นสีดำแบบนี้ให้เราไปคลิกที่ตัว แท็บเพจสามก่อนนะครับ เปลี่ยนสีพื้นหลังจาก transparent ตรงนี้ back color เปลี่ยนเป็น white นะครับผม ต่อไปนะครับมาที่ Material Switch หนึ่งตรงนี้เราจะเปลี่ยนชื่อเป็น Enable Line Switch นะครับ ใช้สำหรับการเปิดปิดฟังก์ชัน Line Notify ข้อความนะครับเปลี่ยนตรง text ใช้คำว่า enable นะครับ โดยจะให้ค่าเริ่มต้นเป็น checked เนาะเนี่ยตรง ตรงนี้นะครับ checked เป็น true ให้เขาเปิดไว้ตลอดเวลานะครับ เป็นค่าเริ่มต้นเนาะตรงนี้ ต่อไปมีอะไรอีกนะครับ มาดูโปรแกรมตัวอย่างของเรานะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นผมใช้ material label เนาะสองอัน ตรงนี้ก็จะเป็น material text box นะครับ อาจจะเป็น material text box สอง ก็ได้นะตรงนี้ ก็แล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้งานเนาะตรงนี้ เดี๋ยวผมจะนำตัว material label มาใช้ก่อนนะครับ ตามด้วย material text box นะครับ ไปที่ toolbox นะครับ พิมพ์คำว่า label ตรงนี้เนาะ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนตัว font type เป็น อาจจะเลือกเป็นลอง caption ได้ไหม อาจจะเป็น subtitle สอง นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็หรือเป็น subtitle emphasis ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นตัวเอียงๆแบบนี้ ให้เราเปลี่ยนข้อความนะครับ เป็น package ไอ ดี เป็น package ไอ ดี ของ sticker line เนาะ ตรงนี้ จากนั้นก็ copy มาชุดหนึ่งนะครับ ตัวที่สองจะเป็น sticker ไอ ดี เปลี่ยนข้อความได้เลยเนาะต่อไปก็นำตัว material text box มาเนาะ ผมจะใช้ material text box สอง อ่าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ใหม่กว่า material หนึ่งเนาะ ตรงนี้ ข้อความเขาก็จะเป็นแบบนี้ ให้ลบตัว text ออกนะครับ จากนั้นปรับตัว use tall size เป็น false นะครับ ตรงนี้ ตัวแรกตั้งชื่อเป็น package ไอ ดี นะครับผม package ไอ ดี package ไอ ดี text box นะครับ copy มาหนึ่งอันนะตรงนี้ วางใกล้ๆกัน ตั้งชื่อเป็น sticker ไอ ดี เนาะตรงนี้ sticker ไอ ดี text box อ่าทีนี้มาดูโปรแกรมตัวอย่างว่ามีอะไรอีกนะครับอ่าสังเกตว่ามีตัวข้อความ hint ปรากฏตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ message นะครับตรงนี้อ่าให้เราเพิ่ม hint เข้ามาเนาะตรงนี้ ตรง hint ก็จะเป็นอ่าตรงนี้นะครับผมเนี่ย package ไอ ดี อ่าแบบนี้เนาะเป็นข้อความ hint อันนี้เป็น sticker ไอ ดี ต่อไปเป็น message เนาะเราก็นำตัว material text box ออกมาเลยตรงนี้เนาะลากมาเลยนะครับ ตรงนี้ use tall size เท่ากับ true นะครับ ตรงนี้เนาะลบข้อความ text ออกนะครับ จากนั้นในส่วนของข้อความ hint นะครับหรือจะเปลี่ยนชื่อก่อนก็ได้นะครับ เป็น message text box ก็ได้ อ่า message text box แบบนี้ ข้อความ hint ก็เป็น message ในวงเล็บ optional ก็คือว่าไม่ได้บังคับเนาะ คือตอนนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ในกรณีที่ถ้าเราต้องการที่จะส่งข้อความด้วยนะครับ ก็เพิ่มสามารถเพิ่มเข้ามาได้นะ เรามามาดูโปรแกรมตัวอย่าง ก็จะเป็น ยู อาร์ แอล token เนาะ เราสามารถที่จะ copy มาเลยก็ได้นะครับตรงนี้เนาะเอาตัว label มาก่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็ copy text box มาแบบนี้ ปรับ tall size เป็น false นะครับด้านล่างเนาะ ตรงนี้จะเป็น ยู อาร์ แอล text box นะครับ เปลี่ยนชื่อได้เลย ยู อาร์ แอล text box นะครับ ข้อความด้านในก็ ยู อาร์ แอล แบบนี้ label ตัวนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะ แต่ผมต้องการให้มีด้วยก็ใช้ ยู อาร์ แอล นะครับ ต่อไป Copy มาชุดหนึ่งนะครับ ยู อาร์ แอล เนี่ย เลือกทั้งสองอันแล้วก็ Ctrl C Ctrl V ได้เลย ต่อไปก็จะเป็นตัว token เนาะ อ่า ตัว text box ก็เปลี่ยนชื่อเป็น token text box อ่าง่ายๆนะครับ แล้วก็ข้อความ hint อาจจะเป็น access token ก็ได้ หรือ token เฉยๆก็ได้นะครับผม แล้วแต่นะ ตรงนี้ ต่อไปจะมีในส่วนของตัวปุ่มใช่ไหมสำหรับการบันทึกการตั้งค่า เราสามารถที่จะ copy มาใช้ได้ไหมตรงนี้ save setting เนี่ย เพราะเราเขียนมาแล้วเนาะเราก็ไม่จำเป็นต้องมาออกแบบใหม่ เรา copy มาใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ Ctrl C แล้วก็มาที่หน้า ตัวนี้ก่อนเนี่ยนะครับ แท็บเพจสามวางไปเลย Ctrl V ไปเนาะ ต่อไปก็แค่จัดเรียงให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับผมนะ ตรงนี้ผมใช้เปลี่ยนชื่อก่อนนะ เป็น save save line setting button นะครับผม ข้อความก็เป็น save setting เฉยๆนะ